ก่อนเข้า
เม้นก่อนเข้านอน
กดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 500,000 sub ไปด้วยกัน เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ DICE กลับมาแล้วค่ะ กับซิงเกิลใหม่
ขออันนี้ขอพูดอะไรหน่อยไอ้ดูไปแล้วแต่ว่ากล้องดับปะ
ดู ใช่
โอเค
เศร้าไหมคุณผู้ชม
อ่า
หวีดไปแล้วรอบหนึ่ง
หลายคนงงว่าบัสทำไมได้ลงก่อนจริงๆไม่เราดูไดก่อนนะฮะแต่ว่าไฟแอบมีปัญหานิดนึง
นิดนึงก็มาอัดใหม่
อ่านใหม่
โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าดูไปแล้ว
มัน fresh
แล้ววันนี้ performance ปล่อยมาด้วยก็เดี๋ยวดู MV แล้วก็ดู
เป็นแฟนด้วยโอเคได้เลยไป เลิศ
เลิศ
เยี่ยว
นี่ล่ะโอ้
ที่สร้างแบบเลิศอ่ะ
ได้ ออโต้ถอดแว่น
มิ น
โอ้ย
คือพี่
warning
warning
ชีทำสี
ชีสคืออุ้ย
warning ค่ะนิ่งไหม
ไม่ต้อง warning ขนาดนั้น
เอา
เออ
จะ
ว้าว
โอ้
เฮ้เฮ้
เอ๊ะ
เฮ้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 
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยโยกไปดีเจ
ต้องการเมื่อไร
โอ้ว้าว
โอโบหล่อมาก
จริง
เมื่อไร
เออ
เธอก็เริ่มใส่ทุกทีทุกที
ว้าว
เฟมา
โอ้เต็มโอ้เต็ม
มา โอ้โหเห็นว่ามันขึ้นเงี้ย ป่ะพี่แจ
แบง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 
แบงแบงแบง
อีกที
แบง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  จริงลูก
โอ้โหมี โอ้แมดดอก
แม่ดอง
แม่ค่ะแมดดอก อุ้ยชิด
แบงแบงแบง
ยังไง
โอ้โหพี่มีน
มีนโอ้โห
ชุด
ชุดโบไปปะ
โอ้ยเอาต่อปะ
โคตรหล่อออโต้
แว่น
แว่นถอดแว่น
ใครอะไรมากำลังมาคะเนี่ยแม่
โอ้ย
อุ้ยจีซังอเล็ก
โอ้ อเล็ก
จีซังอเล็กมัน
อุ้ย transition เลิศนะเว้ย
โอ้
หัว
ปะ
safe house นี่ safe house
Stick to the sack
โต้คือยังเต้นแข็งแรงแบบ
ไว้
ไป
เฮ้ยชีดอ่ะ
ชีผมตรงนี้คือแบบ
ชีทเฟรมอ่ะ
เหมือนโอ้ย
อุ้ยเตะอะไรมาครับเมื่อกี้
โอ้
เฮ้ยชอบ transition MV ว้า เนี่ย
มินเลิศอ่ะ
ว้าวว้าว
โอ้ยเพลงนี้มันฮึกเหิมโอ้ย
โอ้โห
หลบค่ะหลบ
แบงมากเลยอะค่ะพี่
อุ้ยเธอหล่อมาก
อุ้ย
โอ้ยโดนยิงอยากโดนยิง
อุ้ย ทุกอันมันเป็น transition แบบ
จริง
เลิศซึ่งอ่ะ
จะรอ
เฟรม
ไป ที่น่า
โอ้
ว่า เฮ้ย ท่อน bridge ดีมาก
โอ้โหหล่อมาก
แม่เป็นสาววายนะบางทีแบบแม่ก็
จีซังดีว่ะ
จีซังดีมาก
จีซังอเล็กมันยังไงคะเนี้ย
โอ้โห
อุ้ยชุด
จีซังเบาๆนะคะ
เนี่ยฉันชอบท่าโบแบบ
เน่วนเวียนไหมล่ะ
นี่
เออ
เอออโปจีซังก็เลิศ
เออปวดคอ
เออ มีเอ็นหลายตัว เลิศ
ให้เลย
โอ้โห โอ้โหท่อนฉันนี่เท่มากเท่มากเท่มาก
เนี่ยแหละนี่แหละ
โคตร
ไป
เฮ้ยเก๋
เอาเป็นตึกเหรอตึกหลายชั้น
เดินแบบ อ๋อ เอาเซ นี่ลูดนี้เลย โอ้โหแมสอะ
ความเจ็บฉันยอดไปแล้วฉันชอบ
น้องแมสลูกอุ้ย
อันนี้เล่นแรงอยู่
ตกใจ
แบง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 
แบงแบงแบง โอ
โอ้้
พี่ไม่รอดแล้วตอนนี้
เอาโต๊ะเต้นแบบล็อกมากเอาจริง
จริง
อุ้ย SOS แล้ว
อุ้ย
อ๋อ จริงจังเลยอ่ะพรุนหมดแล้วเนี่ย พรุนไหมซะ
เออ
เพลงนี้ติดหูเวอร์ว่ะ
อุ้ยผมแบบเท่มากแต่ละคนคือ swag แก
จริงน้องกีวีมาก
เออ
อ๋อ อย่างนี้เลยขึ้น
บีดแบบ ป๋าป๋าป๋าเอ
เฮ้
อุ้
อ
ย
ย
จากเด็กชายเป็นนายแล้วว่าตอนเนี้ย
จริงเหมือนโตขึ้นจาก14เป็น15ค่ะ
น้ อง
โอ้โหโตเยอะเชียว
เพิ่งทำบัตรประชาชน
นายได
น้องเพิ่งทำบัตรประชาชนค่ะแล้วก็ feel แบบว่าแบบสงกรานต์ไงอยากจะออกไปยิงแล้วยิง
จริง
เฮ้ยเพลงติดหูมากเอา จริง
bang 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 bang
คือเปิดมาคืออยากให้ทุกคนได้แบบ
เมื่อกี้คือหนูได้มากเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ
หนูมีความแบบ inner dice มากเลย
หนูเป็นไดซ์เลยเพราะว่าอโปมาคือปื้
เอา
เอ
แต่
อ
อ
ถ้าเราก็ล็อกอย่างนี้แบบเปาะเปาะ
ป๊อถ้าเพื่อนอยู่ข้างๆฟันแตกปัง
เอาจริง
เออ
มัน performance คือเป๊ะมาก
เต้นแรงมาก
เป๊ะเป๊ะ
เลยจะไม่มีการชนกัน
สมทาง
ฉันอยากเห็น
สม
performance จังเลยว่าเป็นยังไงไหนมีไหมเป็น dance practice แบบไหนคุณแม่
เป็นของ MV ตัดมาเป็นเวอร์ชันเต้นนะ
อุ้ยเลยนี่เขามีแบบที่ในห้องซ้อมด้วยนะไปแกเห็นเขา โอ้โห
โอ้โห
แล้วเป็นชีสอะเปิดมายังไงอะยังไงอะ
จริงอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยมีท่าดีเราเพิ่
เออ
เต้น
งดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ performance แบบ
เต็มเต็ม
เต็มเพลงนี้
เออ
ฮะ
เฮ้ยโยน
น้องเหนื่อยไหมอะเต้นแรงมาก
สงกรานต์ต้องเปิด
แต่ชอบไอเดียที่เราโซโซกันแบบเฮ้ย
โอ้โหเปิดด้วยอโปเหรอ
โอ้
ถามสิ
เธอจริงๆเดี๋ยวเธอดูอโปจะมาด้วยท่านั้นจริง
โอ้โหเต้นแรงมากแต่ละคน
อุ้ย
อันนี้เตะแบบสูงมากอะ
จริงและพร้อมกันมา
ดีเกินอะ
เฮ้ยเพลงนี้ดี
แบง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 
สีผมแบบแสบมาก
ชอบ
ไป
แบงแบงแบง
แบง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 
น่าจะรอด
นี่แหละ
แมสนะ
เออ
เฮ้ยชีตมันแบบ
สุดๆว่ะ
ว้าย พี่มิน
มินคือดีเกินนะ
นี่แหละเห็นไหมเอาโต้มาแบบ
เอ้ย นี่
blocking ดีมาก
ขอเดินเบียดเบียดกันเลยเข้ามา
เออเออ
เออแซก stick to the sack เลย
เออเออเออ บ้า เลิศ
เออ ไม่เป็นดีเสียงเข้ากับชีตมาก
มาก
มาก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 
เออ เฮ้ยเขามีหลายเซตอยู่เนี่ย
หลาย
ไม่รอดแล้วค่ะ
รอด
ไม่รอดเลยพูดตรงๆ เอาชีวิตรอดมากในช่วงนี้ เออโหยหลายซีนมาก
ล็อกมาก
ยิงเก่งมากเลยอะค่ะแม่
ไป
เขายิงตรงเป้าหนูทุกอันเลยอะแม่ โป้งเลยแม่คือ
เออ
อ๋อเจจีฟังถูกพี่ทำไมคะเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ชิมาฮา
วันนี้เป็นสีผมกับทุกคนเลยอะ
อืม
อเล็ก อเล็กจีอะ
costume เพลงนี้แบบน่ารักดี อ๋อ
ต่อย
ความดำมา
ต่อยพี่เลยจีซัง โปเตะพี่เลยโป
นี่แหละ นี่แหละไป
โปเตะพี่เลย่โป
นี ภาพ อีเมน มันแบบมัน
พี่เมน
ภาพมันอ่อนช้อยอ่ะ
พี่เมนหนุ่มมอชอ
เอาให้รู้เลยเออเป็นเมนเออเข้าใจ
ดูออก
อืม
ไป
โอ้โห
เออเอาโปะเอาไปไป
นี่นี่
รีบไปพร้อมไป โอ้ย แมท
ไป
เยี่ย
ไม่อยากให้ปล่อย performance เพราะอย่างเงี้ยเดี๋ยวไอ้คิมมันแก่แล้วมาเต้นอ่ะ
เอา
แล้วโดนฟาดคาง
มันก็มันกระแทกหน้าฉันอ่ะ
ฉันจะไปเต้นกับลูกชายฉัน เต้นแม่งทั้งบ้านเลย
อ้าวโอ้ยของดีมอชอมากค่ะ ดีมาก
เพลงนี้ดูมันอะดูแบบ
ใจอ่ะ
ไอ้นี่แบบไอ้นี่ดีมากเลยอ่ะไอ้โซนอ่ะ
เนาะ
blocking ดี
เออ blocking
เขาไม่เขาถอยกันเนียนๆนะถอยแบบเปลี่ยนสลับกันเนียนๆอะ
นี่ไง
ลองสังเกตดูเออ
นี่ไง เหนื่อย
เหนื่อยแบง
ดูแล้วรู้สึกแบบเหมือนโดนยิงอะค่ะแม่มันแบบ มันรัวแบบรัวรัวมากเลยอะค่ะแม่
มันจะ bang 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 bang
มันมีความรู้สึกแบบเฮ้ยบ้านนี้เคยต้อนรับ DICE ไปอยู่ที่บ้านหลังนี้จริงเหรอเนี่ย
นี่แหละ
มันแบบสุดๆแล้วอะแม่
ให้ไปแล้วตอนนี้ก็คือเป็นนายแล้วนายได
จากอายุ14เป็น
15
15
แล้ว
รู้สึกว่าต้นไม้ที่พ่อให้พวกหนูไป
พ่อเหรอ
ปู่ต้นไม้ที่ปู่ให้พวกหนูไปต้นเล็กๆอะ ที่มันได้ตายที่ทาดา
มันได้งอก
มันได้งอกขึ้นมาใหม่แหละท้ายที่สุด
ในใจงอกในใจ
ต้นไม้ที่ตายต้นนั้นมันกลายเป็นปุ๋ยให้น้องได้เติบโตในวงการบันเทิงจริง
โถโถ
พี่รู้สึกว่าพี่ไม่เสียดายถึงต้นไม้สวยงามพวกนั้นแม้ว่าแมดดอกจะเอากระถางพี่ไปตากแดด วันนั้นไปเจอน้องที่อีเวนต์แล้วอยู่ดีก็เดินมาพี่อาซีอุ้ยผมมีอะไรอัปเดตนิดนึงพอดีว่าต้นไม้ตายหมดแล้วนะพี่ รู้สึกแบบ
มีอะไรอัปเดตนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรแมดดอกทีหลัง ให้พี่จำความทรงจำที่สวยงามกับลูก
ไม่ต้องบอกพี่ก็ได้
ปล่อยไปเลยวันหนึ่งพี่ไปเจอที่ทาดาเดี๋ยวพี่มาถามหนูเองลูกวันนี้พี่ขอแบบ คาบซึ้งไปก่อนเนาะ
ต้นแดดมาแรง
จริงฉันซื้อต้นไม้ให้ทุกคนเลยนะตอนนั้นน่ะเป็นต้นไม้แบบที่สั่งมาเป็นแบบมีแค่เขาเรียกว่า
ต้นไม้มงคล
ต้นอะไรนี่แล้วความหมายดีนะส่งผลให้น้องเติบโตเลยคุณปิว
เห็นไหมล่ะ
จริงๆ
มันต้องมีเสียสละกันบ้างนะมันถึงต้นไม้ เสียสละให้น้อง
ขอบคุณน้องๆไดซ์มากเลยนะคะที่มาวันนั้นก็ ขอบคุณใครคิดถึงก็ไปดูได้กับรับสายผมหน่อยนะคะ
ไม่ นะ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ